สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThipZester กับเกม Roblox นั่นเองนะคะ ก็เป็นคลิปที่สอง อี พี สอง นะสำหรับเกมนี้เนาะก็เราจะมาเล่นใน map Color Block นั่นเองนะคะป่ะเราไปดูกันว่าจะสนุกแค่ไหนนะคะกับ map นี้เนาะก็ map นี้เนี่ยเคย stream อยู่ใน Fanpage แล้วเนาะก็ stream แป๊บๆหนึ่งนะก็ไม่ค่อยมีคนจะแบบเออคนดูอะไรสักเท่าไหร่เนาะก็ใครอยากจะดู stream นะคะ พี่จะ stream ตารางหลักเนี่ยจะเป็นเสาร์อาทิตย์ สิบโมงจนถึงเที่ยงนั่นเองเนาะใน Fanpage เลยนะคะ ไปติดตามกันได้นะ ก็ไปเดี๋ยวเรามาเล่นใน map นี้กันนะ Color Block นั่นเองเนาะอ่าตอนนี้เพื่อนเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะ เพื่อนยังอยู่ในนี่อยู่นะ ต้องรอ รอได้ผู้ชนะเราถึงจะได้เล่นนะเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันดีกว่า โอ้โหปีกเฮ้ยปีกสวยมากปีกสีรุ้งตัวนี้นะ อันนี้เล่นใน แอล ดี Player นะทุกคนไม่ได้เล่นในเว็บเว็บนะคะ มันก็เลยจะดูงึกงักงักนิดหนึ่งนะเพราะเว็บมันชอบแบบเออขึ้นจอดำนะ ไม่ค่อยเสถียรอะไรอย่างนี้ แต่บางคนอาจจะเสถียรนะ ของพี่ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ เฮ้ยสีอ๋อมีให้เลือกซื้อเหรอในดิวหุ่นชึบชึบแม่สวย เมื่อไหร่จะหมดนะเนี่ยเพื่อนอยากเล่นแล้วนะเนี่ย ตอนนี้เรากำลังจะเข้าเกมแล้วนับเวลาถอยหลังนะ อ่า มาดูกันว่าเราจะครั้งแรกรอบแรกเนี่ย เราจะชนะเลยไหมนะ อ่า เล่นแบบไหนอะสเก็ต เอ้ยอยากได้สเก็ตอะป๊าป๊าป๊ามา เราต้องอยู่รอดปลอดภัย ให้ถึงคนแรกเออคนชนะ อยากเป็นคนชนะมากเลยอะสีขาวสีขาว เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มีเยอะอยู่นะในรอบเนี้ย คนเล่นเยอะอยู่นะ มา เราต้องชนะ เฮ้ย นี่ต้องแข่งกับเพื่อน โดด เรียบร้อย สีฟ้าเฮ้ยมันก็มีเยอะอยู่นะแผ่นเนี่ยอ่ะไปเขียวเขียวเขียวนี้ปะเนี่ย เอ้ย ได้อยู่นะอ่าเงินเงินเงินปึ๊บปึ๊บเดินเอานะอ่ะเหลือกี่คนเนี่ยสี่เหรอไม่เหลือสี่คนเหรอแดงแดงนี่ ต้องเดินไปไหนละไม่ต้องได้เดินเราต้องชนะแล้วล่ะแบบนี้โอ้โหเหลือเยอะอยู่นะหน้าหลังอ่ะแดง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 ต่อแดงต่อนี่เอาได้นะอยู่กับอาหมวยอาหมวยเฮ้ยเฮ้ยอาหมวยตามอาหมวยนี่แหละอาหมวยอาหมวยอาหมวยต้องพาไปชนะโอ้ยลงลงซะงั้นน่ะโอ้เขียวเขียวเขียวดาเขียวเรียบร้อยโอ้โหต่อไปต่อไปฟ้าฟ้าฟ้านี่ ต่อไปต่อไปด้าเขียวด้าเขียว ฮิเฮ้ยทำไมเหลือคนเดียวอ่ะ เมื่อกี้นึกว่าตายแล้วนะ ว่าล่วงแล้วนะ เฮ้ยไม่รอดนะ ร้อยสี่สิบเหรียญ มาเดี๋ยวรอตาถัดไปนะ สองคนเนี่ยรีบรีบร่วงเถอะ รอนานแล้วนะเพื่อนอาหมวยเฮ้ยอาหมวยยังไม่ตายเหรอ อาหมวยอาหมวย อ้าวเอ้ยเกือบอุ้ย เฮ้ยแย่งชิงตำแหน่งที่หนึ่งกันนะ ปึ๊บโอ้โหยังไม่ร่วง เอ้ยอยากเล่นแล้วนะเนี่ย เอ้ยร่วงไม่ร่วงอีก นานเกินไปแล้วนะแบ็ค อุ้ยอุ้ยร่วง เนี่ยเอ้ยทำไมเขาไม่ร่วงอ่ะ เอ๋ไม่งงแฮะเมื่อกี้มันยืนแบบ พื้นโล่งเลยนะ อะไรจะขนาดนั้นน่ะ ม่วงสีม่วงอ่ะ อ้าวคนเดียวเดียวน่าจะชนะแล้วล่ะอาหมวย เฮ้ยเดี๋ยวตามอาหมวยดีกว่า <laughs> รอบสอง รอบสองตามอาหมวยดีกว่าเนี่ยเฮ้ย อ้าวงงมาก มีเหลืออีกเหรอเอ้ยล่วงอ่าอาหมวยชนะเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวตามอาหมวยตามอาหมวย เอ้ยล่วงล่วงไหมเนี่ยโล่งเลยนะ เอ้ยชนะเฉยเลย อ่าเดี๋ยวตามอาหมวยคนนี้ ดูกันว่าเราจะสามรอบเนี่ยเราจะชนะได้กี่รอบนะ เฮ้ยอยากเล่นอันนี้ นี่เหอะ นี่มาดู เราจะได้เล่นลูกบอลลูกโป่งหรือเล่นในแมปเอ้ยกระดานนี่โอเคนะ เฮ้ยมันเป็นอ๋อมันเป็นน้ำสีชมพูโพูเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเกือบเกือบเกือบโอ้โห เกือบไม่รอด อาหมวยอยู่ไหนอ่ะเอ้ยตามอาหมวยดีกว่าเดี๋ยว ตามแชมป์ของเรา นี่อาหมวยตามอาหมวยได้แหละ สีอะไรต่อเนี่ย เขียวเขียว เฮ้ยเกือบเกือบ เฮ้ยเกือบไป ไอ้อาหมวย ขาวขาว เฮ้ยขาวขาวเกือบไปแล้ว เฮ้ยเหลือแค่สองเหรอ เงินเงิน เฮ้ย เราต้องได้ที่หนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องดูนะ ดำ นี่ดำไหมอ่ะ เฮ้ย ดำอยู่ มันดูแบบไม่ค่อยดำเท่าไหร่นะเนี่ย ขาวไหมอ่ะ dark dark เฮ้ย dark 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 เฮ้ย เกือบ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 ร่วง มาแข่งกับอาหมวยอาหมวยเวลสิบสี่เอ้ยสิบแปดแล้วอ่ะ เหลืองเหลือง เกือบไปแล้วเอ้ย ได้ไหม dark เรียบร้อย โอ้โห ชนะ เฮ้ย ตั้งแต่เล่นแบบนี้เพิ่งชนะนะเนี่ยทุกคน มา ตารอบที่สามนะ รอบที่สามรอบสุดท้ายของเรา มาดูว่าเราจะได้ไหม <laughs> จะชนะไหมนะ เนี่ย เราต้องดูอาหมวยนะ อาหมวยของเราอยู่ไหน เดี๋ยวก่อน อาหมวยอาหมวยนะ มา มาลุ้นกัน เฮ้ย คอมแบบง่ายๆหน่อยไม่ได้ นี่นี่อยากเล่นม้า มามาเพื่อน เพื่อนโบดม้า อุ้ย เพื่อนโบดอันนี้กันนะ ขอม้าเหอะ นี่ ผู้ชนะหนึ่ง หนึ่งรอบ นี่ได้ม้าได้ม้า ยูนิคอร์น มองมองมอง อุ้ย เกือบไปแล้วเนี่ย นี่อาหมวยอยู่ไหนอ่ะอาหมวยไม่เล่นเหรอตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ย เกือบไกล เกือบรอด เกือบไม่รอด เอ้ยอาหมวยอยู่นั่นแน่ น่าจะตามอาหมวยนะเนี่ยเมื่อกี้ เฮ้ย อุ้ย เกือบเกือบ ออเรน โอ้ย มันเลื่อนเมาส์ไม่ได้อ่ะ อุตส่าห์จะชนะ มาดูกันนะว่าจะได้ไหมอาหมวยของเรา เฮ้ย ได้อยู่เหรอ อ่ะ เราเล่นสามรอบก็แล้วกันนะทุกคนนะ สามรอบ เราก็ชนะหนึ่งตานะคะ ในสามรอบนี้เนาะ ได้หนึ่งตานะ ส่วนอาหมวยของเราเนี่ย น่าจะได้สอง สองตาละ สองรอบ ชนะสองรอบ เฮ้ย แข่งกับตัวนี้ แข่งกับฝรั่งเหรอ <laughs> มาดูกัน เฮ้ย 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 โอ้ยอาหมวยชนะอีกแล้ว โอ้โห อาหมวยของเรา โอ้โห ทุกคน ยอม ยอม ยอมอาหมวยคนนี้จริงๆเลย อ่า เราชนะไปหนึ่งตานะทุกคน ผลสรุปก็คือ เราเล่นสามรอบในแมปนี้เนี่ย Color Block นะคะ ก็ชนะแค่หนึ่งตาเท่านั้นนะ แต่แพ้ ไอ้อาหมวยเนี่ย สามรอบได้สอง สองตาเลยนะ ชนะสองตาเลยอ่ะทุกคน ก็ยอมใจนะอาหมวยจริงๆนะคะ ก็ปะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ สำหรับ อ่า map Color Block ตรงนี้เนาะอ่าถ้าใครอยากจะลองเล่นเป็นแบบ หาเล่นเหมือนพี่นะคะแต่ว่าอยากจะลองเล่นแบบนี้ก็ไปลองเล่นกันได้ก็ถือว่าสนุกเหมือนกันนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้กันเยอะๆนะคะพี่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป หรืออยากจะให้อัดคลิปทำคลิปในแมปไหนคอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคนนะก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะคะ ทุกคนนะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ